นี่แหละ
เรื่อง ลักษณะเนาะ
ครับ
เออ มันโค้งไม่คือดอกเว้ยโค้ง นี่ยังอยู่เด้อนี่ เมื่อเช้ามือเรียกจะว่ากันแล้ว
โอ้
พระเจ้า
บอกก็ถือว่าละปูมือเด็กออก
เขาโทรมาขอเลขเหรอครับ
บอกเจ็ดเจ็ดกับเจ็ดศูนย์
อ
อืมแต้มหนึ่ง
ออกเจ็ดืแปด
ม
แต่ว่า ผู้ข่อยผู้บอกก็ซื้อเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดอันนี้ก็ซื้อได้เจ็ดศูนย์
โอ้โห
อืม
คือไปซื้อเจ็ดแปด
โอ้
ปูซื้อเจ็ดแปดเลยพี่น้อง
ก็จะโทรมาถามคือว่าคือว่าบอกตรงตัวมันบอกว่าได้สันดอก
โอ้ บอกตรงๆไม่ได้เหรอครับปู่
บอกบอกว่าได้ที่พระจะบอกเป็นวัดจะฟังแล้วเนาะ
โอ
อืมให้ เอฟ ซีซื้อขึ้นลงเอา
้
อ๋อหัดปู
บ้านนี้ลอตเตอรี่ไป บอกพวกเจ้านั่นรอบสองเนาะอัน
ครับ
บอกสองเก้าสามแปด
ครับผม
ก็ซื้อเก้าสองเก้าศูนย์หัวเก้าหนึ่งโอ้ย ผ้าหมากนี่เห็นไหมเก้าศูนย์เก้าสองออกเก้าหนึ่งโอ้ย
ถ้าจะไม่ได้ทั้งบนทั้งล่างนะปู
พูดแล้ว
ปะโท
แต่ก็ได้เจ็ดแปดอยู่ใช่ไหมครับปู่
เจ็ดแปดอยู่ได้อยู่
อืม
โอ้ปูไปหาเจ็ดแปดได้พี่น้อง
แต่ว่าโทรมาถามผมว่าได้เจ็ดแปดได้กว่าได้เจ็ดเจ็ดถึง ก็เจ็ดศูนย์
ปูบอก ปูบอกเจ็ดเจ็ดกับเจ็ดศูนย์แต่ว่าปูไปได้เจ็ดแปด
เออก็ซื้อเจ็ดศูนย์ก็ซื้อนะซื้อเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดเท่ารถ
โอ้ปูซื้อสองสองตัวเท่านั้น
ไม่ได้ที่ว่ากันละ
อืม บอกตรงบ่ได้มันมาปู
ครับ
มันเป็นอบัติ
โอ้ครับ
พระว่าบอกทุกฟังเตะ
ซื้อขึ้นซื้อลงบ่ปู
อืม
มันก็เจ้าบอกกันน้องเจ้าบอกกันความฝันบ่ล่ะบอกว่าแปลแปลเอาเสีย
ครับ ครับ
ถ้าบอกตรงตัวไปแล้วมันอาบัติก็เจ้าตัว
ปูฝันไปล่ะค่ะงวดนี้
อืม
ฝันฝันเหล็กตัวเก้าละ
อือ
จับใส่เอาสลับกัน จะเก้าได้แล้ว
ฝันบ่ค่ะ
อืม
ฝันว่าจังไดปู
มันจะต้องวัดผลละ
จ้า
ลูกเดี๋ยวนี้มันใหญ่มันแต่ เป็นเด็กหน่อยอยู่
ครับ
ครับ
ลูกสองคนเด็กตัวลูกสามคนหน่อยมันนั่นเฮี้ยง หันหัวไปทางนั้น คุณทางทิศใต้
ครับผม
ผู้เมียไปนั้นหัวไปทางทิศเหนือผู้เดียว แล้วไปนอนน้ำหันหัวผู้เมียเลยด่าหมู่ว่าคือว่าหันหัวอัน ไปทางมาทางหมู่แนวทางหมู่นี่เจ้าของนอน หมู่หันหัวทางหุ่นว่าเจ้าของหันกลับผู้เดียวนี่มาบอก
อืม
คิดว่ามันเป็นเลขตัวเก้าให้ซับกันโอนะ
ตัวใดปู
จักแล้วแปลว่าว่าก็
เจ็ดแปดเนี่ยบอกปู
ว่าว่าคิดไปคิดว่ามันเก้าเจ็ดเฉย
เก้าเจ็ด
อืม
โอ้ตัวอันเก้าเจ็ดบ่ปู
มันสลับกันนะ
คือว่าเป็นเก้าเจ็ดเลยปู
มันเก้าหนึ่งอะบ่เหรอ
ครับ
มังหันเก้าหนึ่ง
เก้า
รอบนี้จะเป็น
มันคิดว่ามัน เลขตัวเก้ามันจะ ง่ายใส่กันยังไงนะ เกิดขึ้นมาก็
อืม นี่ตัวเก่า
เป็นเก้าเจ็ด
บ้านนี้ไปเฮ็ดน้ำมนต์มันคนตายหัน ส่วน ญาติเจ้าภาพมันเห็นเป็นสิบหก ผู้พาเจ้าหนึ่งอัน เห็นเป็นสิบเจ็ด
ครับ
ถ้าผู้ข่อยว่าบ่เห็นก็ก็เห็นเป็นเก้าเจ็ด
งวดนี้แหละครับปู่
วันนี้ก็เอา
โอ
ซื้อ
้
ขันน้ำมนต์บ่ปู
ขันน้ำมนต์เขาเทียนมาเดี๋ยวว่ามันเป็นงามๆเดี๋ยวห่อมามาห่อนี่ ออกจากกันมันเป็นเปียงไม่เห็นเลยบัดนี้ตอนนี้ห่ออยู่ผมเป็นยังนี่ เป็นแผ่นเทียนมาเลยดิ
อืม
ขันน้ำมนต์บ้านคนเพิ่นเสีย
เห็น
อืม
งานศพ
อืมแต่สิเขียนหรือว่ามันเขียนที่ไหนล่ะ
เก้าเจ็ดป่ะปู่
อืม ปู่จะเขียนดินให้ดูเหรอครับ
ที่คือถ้าผมลองเขียนสิคือ
โอ้เอามาแล้วครับผม
เอาละครับพี่น้องปูสิเขียนโลดินพี่น้อง
ปูกำลังเอ็นอยู่เลยพี่น้อง
ครับอ่ะ เดี๋ยวอ่ะเตรียมเตรียมครับ
เตรียมรุ่นกันพี่น้อง
เตรียมลุ้นนะครับผมเอาตรงไหนครับปู่
ตรงนี้แหละ
เอาสิเรื่อง
เอาละพี่น้อง
ลักษณะเนาะ
ครับ
เออ มันโค้งมากที่อยู่ดอกเว้ยโค้ง นี่ยังอยู่เด้อนี่ เด้อลักษณะที่ละ ก็จะว่ามันสิบเจ็ดผู้นึงคนว่าสิบหก
เป็นลักษณะนี้เนี่ยบ่ปู
เออ
สิบหก กับเก้าหนึ่งกับปู
เขาเนื้อเด้
เก้าเจ็ด
เก้าเจ็ด
มันนั่น ไปเบิ่งทางขุนมาโอ้เบิ่งทางผีว่าแม่นเบิ่งทางขุนมา มันโอ้มันโค้งนั่นเออมันโค้งทั้ง เออโค้งนั่นสิเลย อันนี้เจ็ดเลยผู้ใดเบิ่งก็เบิดเจ็ดมัดถูกถูก
ไม่
เก้าเจ็ด
ไม่เก้าเจ็ดก็หนึ่งเจ็ดใช่ไหมครับปู่
เจ้าเจ้าของเฮียนว่าหนึ่งหก
ครับ
ผู้พาวัดในบ้านว่าหนึ่งเจ็ด
ครับ
ถ้าข่อยเบิ่งว่ามันเก้าเจ็ด
อืมครับ
อื ม
ถึงที่มันเบิ่งมือกัน
ครับ
อีซี่ว่าตัวใด
ครับผม
อันผู้เพิ่นเสียอายุจักปีละปู
หกสิบสามเออจะว่าผู้เป็นเสียศพที่สองนั้นมันมันตายมือเดียวกันแต่เฮียนคานมอนมันคล้ายกันหมด
ครับ
อืม
ทั้งสองหลัง
อืม
ผู้อัน หลานเขาเจ้าลูกพี่ลูกน้องไปย่างนาเย็นผู้ตายเนี่ย
อืม
มึงเบิ่งเอาเลขเอาเด้อหกสามมาสั่นอายุหกสามมาดี
หกสาม
ขึ้นมักน้ำเจ้าอยู่ที่หกสามมาดี
อื
หกสาม
ม
อันผู้อันไทยบ้านแล้วว่าเสียนี่เป็นบ้าว่ะ
<laughs>
มันอยู่ดีๆมันว่ามันมามันจะเป็นบ้าเป็นแล้วตะวันดอก ขึ้นมากไหม แล้วผู้มาบอกทุกพระ
หลาน
ญาติพี่น้องผู้ตายละผู้ตายศพที่สองเนี่ย
ครับ ครับ
ย่างนางไปเห็นนั่นผู้ตายเห็นเลขหกสาม แล้วมาบอกงูว่าหกสามเสือนี่เด้อสั่นอันผู้ผู้เห็นนี่เด้
ครับ
ว่าผู้ตายนี่บอก
โอ้
ครับ
อายุแล้วพอดี
หกสามบอกปู
มันก็เลยขึ้นมังน้ำเหล้าน้ำมันก็เจ้า
เห็น
อืม
เห็นที่โลงศพหรือว่าเห็นที่ตัวคนเสียครับ
เจ้าเป็นคนมามากดอก จัก จักเห็นอยู่ไส
โอ้แต่ว่าเห็นหกสาม
ย่างขึ้นไปเห็นคนตายพ่อเห็นนั่นบอก เลขหกสามพ่อมันน่า
โอ้
ผู้ผู้เว้านี่
อืม
ครับ
เว้าสู่หมู่ฟังต่อไปอีกว่ามันเป็นบ้า ว่าผู้เห็นนี่เป็นบ้า
อ
อืมื
ม
บ้าว่าว่าก็แล้วก็สิมักน้ำตัวหลดแล้วหกสามนี่เป็นดอก
อืม
เป็นว่าก็ หกสามเนาะ
ครับ
มักน้ำเขาเจ้ารอด บัดนี้แซวเลขสามตัวก็สิเขียน หกศูนย์แปด
หกศูนย์แปด
เออ
เอฟ ซี บ่หูยินนะ
ครับ หกศูนย์แปดนะครับ
ปูเน็บให้จักหน่อยนะปู
เขาเจ้าดิ เขาเจ้าดิตัวมาถามเรา
อันนี้ครับปู่นี่นี่นะ
ใกล้เลขตัว
พระเจ้าสิโทรถามปูเลย
โอ้ย
ปู่ปู่กดตรงไหนกันครับ
มาทางไกลบ่ปู
ฮะ
กดกดตรงนี้เนี่ยปู่นี่ครับกดตรงนี้หนีบ
ทักมาใส่แนวเว้าไทยเว้าลาวเว้ามาทั่วทิพย์ทั่วแดน แต่
อืม
มือแรกสิว่าก็เว้าไทยหมด
จ้ะ
ครับ
เดี๋ยวถ้าพวกเจ้าสิฟังบอกเด้อซั่นดอก
อืมโอ้สายรับสายทับไม่เลยนะปู่เนาะ
อืม
ฮะ
รับสายไม่เลยนะปู่
ย้ายใหม่แล้ว
เลขออกแล้วอันก็มีมาโทรมาถามอย่างคือบอกตรงๆเนี่ยโอ้ยมันบอกว่าได้
พิพิธบัตรนะปูเนาะขึ้นลงเอาจริงๆนะปู
จ้ะ
มันก็ไปบอกกันเจ็ดเจ็ดจังซั่นเอามันก็ดีให้จังไหนซั่น
เจ็ดเจ็ดก็ขึ้นเจ็ดแปด
ผู้ใดว่าลาวซั่นได้อยู่ได้เจ็ดแปดซั่นนะ
ครับ
อ่ะปูอัน ปูสร้างกำแพงแล้วไปค่ะกำแพงวัด
ไม่ว่าท่านแล้วแล้วว่าท่านได้ครบหาซ่อง
อ
อืืม
ม
ถ้าครบหาซ่องก็เจ้าก็สั่งต่อ
ต้องเท่าไดปูบอกบุญ
ครับผม
เอฟ ซี เนี่ยค่ะ
ซ่องที่อันนี่มันแบบหนาเนี่ยก็เจ้าเพิ่มเป็นสี่พันแล้วซ่องนั้น
สี่พัน
นั่นก็สามพัน
ครับ
สั่งกระแพงนะปูเนาะ
แต่กำแพงมันมีสองส่วงส่วงสามพันส่วงสี่พัน
ครับ
ครับผม
มันมีกว้างมีแคบนะปูเนาะ
ว่าหนาตัว
หัวหนาบอกครับ
ส่วงหนึ่งมันซุ่มบางมันก็
ครับ ทีนี้ขออนุญาตถามนะครับปู่สามตัวเมื่อกี้ตัวไหนนะครับปู่
หกสิบแปดเลย
หกศูนย์แปดนะครับ
ถ้ามันสิเต็มต้นไปท่วมเลขกัน นี่ยังอีกโอ้
สามตัวตัวใดกับปู
อืม
หกศูนย์แปด
หกศูนย์แปด
หมุนโอเดอร์
ครับ
เอ้าหกกับเก้าตัวเดียวกันนะปูเนาะ
เอออันนี้
หกศูนย์แปดเก้าศูนย์แปด
อันนี้ว่าก้อนก็เขียนได้เล่น
สามตัว
บักหกจุดนี่นี่ก็
อืม
ผมมาปีนหัวกันไปบักเก้าจุดไปซื้อลอตเตอรี่
กลับหัวให้ปูนั่ง
กับเก้าสองตัวเก้าหนึ่งเลยนะ
อืม
อันก็จะไปใส่ถึงต้นเทียนวัดตรงนี้ละ
ครับผมอันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับของหลวงปู่
เห็นผู้ใหญ่บ้าน
นะครับผม
บ้านนี้ละ
นะครับแนวทางตัวเลขของปู่เขียนดินนะครับ
ผู้ใหญ่จะว่าหยังโอ้ยก่อน
เก้าเจ็ดนะครับตัวเน้นนะครับแล้วก็หกศูนย์แปดนะครับผม
ต้นเงินเห็นต้นเงินนี่ละมา ของเฮานี่ละว่าซั่น กับพวกนั่งล่ำว่าซั่นเขาจะว่าได้บ้านเดียวกันเขาจะแจ้งให้นั่งได้
ครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับผม
โอ้ยข่อยจำพวกเจ้าว่าได้แล้วตัวงามโพด
ทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ
มาเปลี่ยนให้กูฟัง
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ก็ใจมันมาบอกกันเขาเที่ยว